เป็นพรรคการเมืองที่มีสสคดีติดตัวเยอะที่สุดในเมืองไทยเลยก็ว่าได้สำหรับพรรคก้าวไกลเพราะส่วนใหญ่คนที่มาเป็นสสล้วนเคยเป็นแกนนำม็อบและแนวร่วมตัวฉกาจทั้งสิ้นเรียกว่ามีผลงานเข้าตาศาสดาสามนิ้วจนถูกจีบให้มาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคส้มปรากฏการณ์ฝนตกขี้หมูไหลจึงเกิดขึ้นทันทีแต่แน่นอนว่ากงล้อแห่งเวรกรรมก็กำลังทำงานเช่นเดียวกันใครเคยสร้างวีรกรรมห้าวเป้งอะไรไว้เคยปากแจ๋วปราศัยพาดพิงถึงใครบ้างถึงเวลาที่แต่ละคนต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเองแล้วเพราะแน่นอนว่าทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายอย่างคนแรกสสลูกเกดชลธิชาแจ้งเร็วสสปทุมธานีซึ่งนอกจากคดีปราศัยโจมตีสถาบันกษัตริย์โดยพาดพิงใส่ร้ายก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและทำให้มีการดูหมิ่นสร้างความเกลียดชังต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องการใช้พระราชอำนาจว่าเป็นการใช้อำนาจตามอำเภอใจรวมทั้งยังมีถ้อยคำในลักษณะเป็นการกล่าวหาดูหมิ่นรัชกาลที่สิบว่าเกี่ยวข้องกับการใช้พระราชอำนาจเพื่อนำทรัพย์สินส่วนรวมมาเป็นของส่วนตัวและทรงใช้พระราชอำนาจเข้าไปแทรกแซงการเมืองการปกครองการบริหารงานของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติล่าสุดเจ้าตัวต้องมาฟังคำพิพากษาที่ศาลโดยให้สัมภาษณ์ก่อนขึ้นศาลอ้างหน้าตาเฉยว่าการปราศัยของตนเป็นไปด้วยความปรารถนาดีและสุจริตใจและเป็นเพียงการพูดถึงตัวกฎหมายที่มีปัญหาในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้น
ท้ายที่สุดเนี่ยต้องยืนยันว่าในวันนั้นเนี่ยการปราศัยใน เหตุการณ์เมื่อตอนปี หกสี่ ค่ะซึ่งเป็นชนวนของ คดีความนี้เนี่ยก็เป็นการปราศัยด้วยความสุจริตใจนะคะด้วยความปรารถนาดีด้วยความจงรักภักดีแล้วก็เป็นการพูดถึงตัวกฎหมายที่มีปัญหาซึ่งออกมาในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการยกฟ้องซึ่งถ้ายกฟ้องเนี่ยก็ก็คงไม่ได้มีเรื่องน่ากังวลแต่ว่าในกรณีที่ ศาลลงโทษว่ามีความผิดค่ะก็ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้เตรียมหลักทรัพย์แล้วก็เรื่องของตำแหน่งมาประกันตัวค่ะก็คงต้องรอลุ้นในขั้นถัดไป
แต่คำกล่าวอ้างนี้ดูเหมือนจะฟังไม่ขึ้นเนื่องจากอัยการก็ได้บรรยายฟ้องว่าคำปราศัยข้างต้นเป็นการใส่ความรัชกาลที่สิบในฐานะบุคคลที่สามโดยประการที่น่าจะทำให้ต้องเสื่อมเสียพระเกียรติยศเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและเกลียดชังทำให้บุคคลที่สามและประชาชนทั่วไปที่ได้ทราบข้อความคำพูดและคำกล่าวปราศัยของจำเลยเข้าใจว่ารัชกาลที่สิบรวมถึงสถาบันกษัตริย์ไม่อยู่ในฐานะที่ควรเคารพสักการะอีกต่อไปสุดท้ายศาลสั่งจำคุกลูกเกดสามปีแต่ลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือสองปีโทษจำคุกไม่รอลงอาญาและหากไม่ได้ประกันตัวจะหลุดจากสสทันที คนต่อมาไอรักชนกศรีนอกสสกทมคดีทวิตข้อความวิจารณ์รัฐบาลเมื่อปี หกสี่ ว่าผูกขาดการจัดซื้อจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ไว้กับสถาบันกษัตริย์และยังรีทวีตภาพถ่ายในการชุมนุม สิบหก ตุลาไปแยกปทุมวันปี หกสาม ซึ่งมีข้อความอาฆาตมาตร้ายสถาบันกษัตริย์โดยไอรักชนกถูกดำเนินคดีในข้อหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์สถานะของคดีศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม หกหก จำคุกไอรักชนกเป็นเวลา หก ปีไม่รอลงอาญาแต่ไอรักชนกได้รับประกันตัวในชั้นอุทธรณ์ทำให้เจ้าตัวยังไม่หลุดจากสส และอีกคนคือโตโต้ปิยรัตน์จงเทพสสกทมและอดีตหัวหน้ากาดวีโวที่มีคดี หนึ่งหนึ่งสอง ติดตัวถึง สาม คดี คดีที่ หนึ่ง คดีโพสต์บิดเบือนใส่ร้ายในหลวงรัชกาลที่ สิบ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม ถูกดำเนินคดีในข้อหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์ สถานะคดีอยู่ในชั้นสืบพยานของศาลคดีที่สอง คดีปราศัยโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ในการชุมนุมเด็กพูดผู้ใหญ่ฟังที่ศาลหลักเมืองอุบลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกสาม คดีนี้สสโตโต้ถูกเอาผิดในข้อหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก และพรบคอมพิวเตอร์สถานะของคดีอยู่ในชั้นสืบพยานของศาลจังหวัดอุบลราชธานีและคดีที่สาม คดีติดป้ายไวนิลวิจารณ์การจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วใส่ข้อความที่เป็นการหมิ่นประมาทในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อเดือนมกราคมปี หกสี่ สถานะของคดีอยู่ในชั้นสืบพยานฝ่ายจำเลยของศาลจังหวัดกาฬสินธุ์เรียกว่าเกาะไหล่เรียงคิวขึ้นเขียงกันเป็นแถวๆไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วพรรคก้าวไกลจะเหลือสสสายพันห้าวเป้งสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าเหลืออยู่กี่คน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ